สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเนื้อหาในนิยายกันอีกแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยมีชื่อว่า วิธีใช้ประโยชน์จากออนเซ็น โดยเนื้อหานี้นะครับ ผมนำมาจากนิยายเช่นเดิมนะ เป็นนิยายเล่มที่สอง โดยเหตุการณ์นี้นะครับ เริ่มต้นที่การสั่งสอนของเสาหลักเสียงอุซุยเทนเงินนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาที่ผมนำมาเล่าครั้งนี้เนี่ยอยู่หลังภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับ ซึ่งก็อยู่ในช่วงระหว่างที่เซนอิสึกับอิโนสุเกะเนี่ยกำลังฝึกฝนอยู่ในฐานของอุซุยพอดีนะ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลย ณการสั่งสอนของเสาหลักบททดสอบที่หนึ่งหรือการสั่งสอนของอดีตเสาหลักเสียงอุซุยเทนเงิน เอาเฮ้ย ใครบอกให้นอนเซนอิสึ ถ้ามีเวลามานอนกิ้งสบายอารมณ์แล้วก็ไปวิ่งจนกว่าจะกากเลือดไปปวกเปียกแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะเอาชนะอสูรข้างขึ้นได้ คำตักเตือนซึ่งค่อนข้างไปทางด่าทอแบบเฉพาะเจาะจง กับดาบไม้ไผ่ ซึ่งฟาดลงมาชนิดไร้ความปราณี ทำเอาเซนอิสึอยากร้องไห้ ขอความเมตตาแทบขาดใจ เซนอิสึถึงกับคิดในใจว่า นี่ไม่มีคำว่าเอ็นดูเป็นพิเศษบ้างเลยสักนิดใช่ไหม คนเคยสู้กับอสูรข้างขึ้นด้วยกันแท้ๆนะ พวกเราเคยร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมาไม่ใช่เหรอ เคยร่วมด้วยช่วยกันแบบเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะ อย่าว่าแต่ได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษเลย เขารู้สึกว่าตนเองถูกกวดขันหนักกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำ ส่วนอิโนสุเกะนั้นนะครับ ดูท่าจะถูกจริตกับการเคี่ยวเข็ญของอุซุย จึงวิ่งป๋อขึ้นเขาด้วยท่าทางละลิกละลี เยี่ยมมากเจ้าหมูป่า เอ้าทุกคนเหลืออีกยี่สิบรอบ เซนิสึของแกอีกสามสิบรอบ บัดซบ เสียงตวาดของอุซุยกับเสียงตะโกนคำสบถของเซนอิสึดังก้องสะท้อนไปทั่วภูเขา ระหว่างพักเซนอิสึได้นอนดีดดิ้นสะบัดแขนขาไปมา ปล่อยให้มุราตะสมาชิกกลุ่มรุ่นพี่มองตนด้วยแววตาสงสารเวทนา มุราตะจึงถามว่า แน่ใจนะ ว่าแกกับคนคนนั้นน่ะ เคยร่วมแรงกันโค่นอสูรข้างขึ้นที่หกมาก่อน แล้วทำไมเขาถึงหมายตาจะเล่นงานแกแบบนั้นล่ะ แต่เซนอิสึก็ไม่รู้คำตอบที่แน่ชัด ไม่เอาแล้ว พอแล้ว พอกันที ผมอยากกลับแล้ว จะกลับไปมองหน้าเนซึโกะจัง จะกลับไปมองให้ชื่นใจ หา นะ นี่แก อย่าบอกนะว่า แกมีคนรักแล้ว อางาซึมะ มุราตะรวมถึงสมาชิกกลุ่มคนอื่นๆ อีก สองสาม คน ที่อยู่ในบริเวณนั้น พากันส่งเสียงเซ็งแซ่ ทว่า หลังจากพินิจมองเซนอิสึ ซึ่งยังคงร้องไห้ตีโพยตีพายไม่หยุด ทุกคนก็พร้อมใจกันพูดว่า ไม่มีทาง บรรยากาศตึงเครียดหายเกลี้ยง ในช่วงเวลาไม่ถึงอึดใจเดียว เหลือไว้แค่เพียงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนของเหล่าชายโสด เป็นไปไม่ได้แง่แซะ จินตนาการเพ้อเจ้อเพื่อปลอบประโลมความเหงาของตัวเองนะสิท่า เออ ข้าเข้าใจ ข้าก็มีนะเว้ยแฟนในหัวสมองนะ เฮ้ยพูดจริงดิ ข้าก็มีเหมือนกันวะ ของข้าน่ะหน้าตาแบบท่านโคโจ ส่วนของข้านะต้องท่านเสาหลักความรัก ของข้านะผู้สืบทอดคฤหาสน์ผีเสื้อสเปคเลยล่ะนั่น เซนอิสึผู้ถูกเมินโดยปริยายท่ามกลางบทสนทนาเขาจึงรีบดีดตัวลุกขึ้นมาทันที ใครบอก ผมน่ะมีเนซึโกะจังอยู่เป็นตัวเป็นตนจริงๆนะ เธอน่ะรอผมอยู่ที่คฤหาสน์ผีเสื้อ อย่ามาโมไม่หาว่าผมจินตนาการเพ้อเจ้อสิ พูดแบบนี้ผมเศร้านะ แมวหน้างาซึมะ อยู่ตรงหน้าพวกเราไม่จำเป็นต้องฝืนอวดหรอกลาเริงเขาไว้นะ เดี๋ยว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  ทำไมต้องพูดกับผมด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแบบนั้นด้วยล่ะ เนซึโกะจังมีตัวตนอยู่จริงนะ และคราวนี้ตอนเจอหน้ากันเธอน่ะจะต้องเรียกชื่อผมพร้อมกับพูดว่ากลับมาแล้วเหรอเซนอิสึแน่นอน สักวันนะผมจะแต่งงานกับเนซึโกะจัง และสรรหาซูชิกับปลาไหลมาให้เธอกินทุกวัน ซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้เธอใส่แบบไม่มีซ้ำและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน ข้าเข้าใจนะอางาซึมะ ปลาไหลอร่อยเนาะ สู้ๆนะ ไม่ว่าเมื่อไรพวกข้าก็จะพร้อมอยู่ข้างแกเสมอ สายตาอบอุ่นอ่อนโยนของเหล่ารุ่นพี่ไล่ต้อนเซนอิสึให้จนมุมหนักยิ่งกว่าเดิม จังหวะนั้นเอง ไอ้พวกสวะทั้งหลาย หมดเวลาพักแล้ว อูซุยเดินตรงเข้ามาพร้อมกับฟาดดาบไม้ไผ่ในมือเสียงดัง พลังข่มขวัญรุนแรงมากจนแทบไม่อยากเชื่อว่า จะแผ่ออกมาจากชายผู้เกษียณตนเองโดยเหตุผลเรื่องขีดจำกัดของพลังกาย ทุกคน ไปวิ่งขึ้นลงภูเขาจนกว่าจะหมดแรง ส่วนเซนอิสึข้าเตรียมการฝึกพิเศษไว้ให้แกต่างหากแล้ว เซนอิสึหน้าซีดเผือดพยายามเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากพวกมูราตะ ทว่าเหล่ารุ่นพี่ผู้แสนใจดี ซึ่งเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้เพิ่งประกาศหมาดๆว่า พร้อมจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ต่างพากันหันหลังให้เซนอิสึ แล้วเผ่นหนีโดยไม่ลังรอ ข้าจะให้แกขุดออนเซ็น หา ต้องยอมรับเลยว่า คำสั่งที่ได้รับนั้นผิดคาดมหาศาล สำหรับเซนอิสึผู้ตกอยู่ในอาการหวาดผวา ขอโทษครับเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนตัวเองหูฝาด ขุดหาออนเซ็นให้เจอไม่เจอไม่ต้องกินข้าว อูซุยอธิบายแค่นั้นพร้อมกับโยนจอบให้ เซนอิสึรับไว้โดยอัตโนมัติพลางตอบว่าขอบคุณครับ หลังจากพินิจมองจอบในมือตนเองอยู่พักหนึ่ง เสียงอุทานก็หลุดออกจากปาก หา ดวงตาของเซนอิสึเบิกกว้าง เหมือนคนเพิ่งเข้าใจสถานการณ์ นี่คุณพูดอะไรออกมานะ สติยังดีอยู่หรือเปล่าครับ ออนเซ็นมันใช่ของที่ใครก็ขุดหาเจอเหรอ อ๋อ หรือว่าจะจงใจแกล้งผม ใช่เลยคุณจงใจแกล้งผมแน่ๆ ในเมื่อคิดจะแกล้งกันแล้วก็ผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะขอบคุณที่ชี้แนะมาตลอดครับ เซนอิสึพูดรวมแบบม้วนเดียวจบ ก่อนจะหมุนส้นเท้าหันหลังให้อุซุย ในใจคิดว่าอุซุยต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างไม่ต้องสงสัย แต่อีกฝ่ายกลับตอบด้วยน้ำเสียงสบายๆประหนึ่งไม่แยแส ไม่มีทั้งเสียงตวาด ไม่มีทั้งดาบไม้ไผ่หวดอย่างเช่นทุกครั้ง อะไรนะ แบบนี้มันผิดจากที่คิดไว้เกินไปหน่อยนะ น่ากลัวเกินไป ความนิ่งเฉยกลับกลายเป็นปัจจัยก่อให้เกิดความกังวล จนเซนิสึต้องเหลียวหลังกลับไปมองคู่สนทนา ด้วยท่าทีกล้าๆกลัวๆ และพบว่า อุซุยกำลังหลีตาแบบมีลับลมคมใน การกลายเป็นบุรุษตาเดียวกลับยิ่งเสริมเสน่ห์ให้ชายคนนี้ จนเห็นแล้วรู้สึกหมั่นไส้อย่างบอกไม่ถูก เสียดายแฮะ กะว่าถ้าแกขุดเจอออนเซ็นข้าจะใช้ทำเป็นบ่อแช่น้ำรวมแท้ๆ บ่อแช่น้ำรวม เซนิสึแสดงกิริยาตอบสนองรุนแรงทันควัน บ่อแช่น้ำรวมที่ว่าหมายถึงไอ้แบบนั้นใช่หรือเปล่า บ่อแช่น้ำในฝันที่ผู้ชายกับผู้หญิงแบบแช่รวมกันอะ อุซุยพยักหน้าตอบรับด้วยท่าทีสุขุม เซนิสึที่เห็นเช่นนั้นก็ตัวสั่นด้วยความปลื้มปิ่ม แต่แล้วไม่นาน ชายหนุ่มก็กลับมาได้สติอีกครั้ง อ๋อ รู้แล้ว ผมรู้แล้วครับว่าคุณจะมาไม้ไหน เกือบแล้วเชียว เกือบโดนคุณหลอกเข้าให้อีกแล้ว ทำเป็นพูดให้ผมเคลิ้มฝัน คนที่เข้าร่วมการสั่งสอนจากเสาหลักคราวนี้ มีแต่ผู้ชายตัวล่ำกล้ามใหญ่ไม่ใช่หรือไง แช่น้ำกับผู้ชายมันไม่เห็นจะน่าพิสมัยสักนิด เซนิสึพูดตอกอย่างเย็นชา พลางเดินออกห่าง ฮินะซึรุ ขาของเซนิสึหยุดชะงักทันที เมื่อได้ยินเสียงพึมพำเรียกชื่อ มาคิโอะ ซึมะ อุซุยเอ่ยชื่อภรรยาทั้งสามของตนทีละชื่อ พร้อมกับหยักยิ้มมุมปากอย่างมีนัยยะ สามสาวคุโนอิจิหรือนินจาหญิง เจ้าของใบหน้าสวยและเรือนกายสุดแสนเย้ายวน ยายพวกนั้นน่ะชอบออนเซ็นยิ่งกว่าอะไรดี ผมรู้หรอกนะ ว่าคนเป็นนินจาน่ะ จะลงแช่น้ำทั้งที่ยังสวมเสื้อผ้าอยู่ถูกไหมครับ เอาเลย เอาเลย อยากหลอกอะไรผมอีกก็หลอกมาเลยนะ ผมเดาคุณออกทั้งหมดแหละ ไม่หลงกลง่ายๆหรอก เซนิสึพยายามปิดกั้นซ่อนความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นในใจสุดฤทธิ์ หา ใครเขาใส่เสื้อผ้าแช่ออนเซ็นกัน จะนินจาหรืออะไรก็ต้องแก้ผ้าทั้งนั้นแหละโว้ย ปณิธานแก่งกล้าของเซนิสึพังทลายลงในพริบตา ร่างถลาเข้าประชิดอุซุย แทบจะกุมมือทั้งสองข้างของอุซุยแนบอก คุณอุซุยครับ ไม่สิ ท่านอุซุย ท่านเทนเงิน ใกล้เกินไปแล้วโว้ย แล้วสรุปว่าจะเอาไง จะขุดหรือไม่ขุด ขุดสิครับ ขุดแน่นอน เซนิสึกระชับด้ามจอบในมือ ปากยิ้มขณะวาดฝันถึงแดนสุขาวดีที่ยังมองไม่เห็น ตาเยิ้มจมูกยื่นประสาคนแพ้ทางผู้หญิง เรียกได้ว่าหน้าตาเช่นนี้นี่แหละ ที่สาวเห็นแล้วไม่อยากแม้แต่จะชายตามอง เซนิสึหันขวับโดยเร็ว พูดกับด้านขวามือของตน ดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นทันจิโร่ ฉันจะฟังเสียงนะ ส่วนนายก็ใช้จมูกดมหาออนเซ็น เออ ลืมไปเลยว่าทันจิโร่ไม่ได้อยู่กับเรา คำพูดนั้นทำให้เซนอิสึตระหนักว่า ทันจิโร่ไม่ได้อยู่เคียงข้างตนเหมือนเช่นที่ผ่านมา การต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นที่สี่ ทำให้ทันจิโร่กระดูกหักทั่วร่าง จนตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพักรักษาตัว ทันจิโร่ผู้เป็นเจ้าของจิตใจอ่อนโยนคอยช่วยเหลือเซนอิสึเอาไว้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง หากจะพูดว่า เซนอิสึพึ่งพาทันจิโร่มากจนถึงขั้นยืมจมูกหายใจก็คงไม่ผิดนัก แย่ละสิ จะให้ใครช่วยดีเนี่ย ทั้งการค้นหาตาน้ำ ทั้งการขุดดิน ล้วนจำเป็นต้องมีผู้ช่วย สิ่งจำเป็นอันดับแรกที่สุดสำหรับงานนี้ก็คือ พลังกาย เพราะใช่ว่าจะขุดครั้งแรกแล้วเจอตาน้ำเลย และยิ่งถ้ามีพรสวรรค์ด้านประสาทสัมผัสเป็นเลิศ อย่างทันจิโร่และตัวเองแล้วก็ ก็จะยิ่งช่วยให้งานง่ายขึ้น ทว่า พุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ก็พลันโยกไหว ส่งเสียงระหว่างที่เซนิสึกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว และจากนั้นอะไรบางอย่างซึ่งมีขนาดใหญ่พอสมควร ก็พุ่งกระโจนออกมา บุกทะลวง บุกทะลวง ที่แท้ก็อิโนสุเกะนี่เอง ไม่ใช่สัตว์ป่าที่ไหน ไม่รู้เพราะแค่วิ่งขึ้นลงภูเขาอย่างเดียว ยังไม่สาแก่ใจหรือยังไง อิโนสุเกะจึงแบกหินก้อนโต ใส่หาบแบบสะพายหลัง ซึ่งคงประดิษฐ์ขึ้นเองเอาไว้ด้วย ปะโถเอ้ย อิโนสุเกะนี่เอง ทำเอาตกใจหมดเลย นายเองก็วิ่งขึ้นลงภูเขาอยู่เหมือนกันเหรอ แถมยังเอาหินก้อนเบ้อเริ่มมาแบกใส่หลังไว้อีกต่างหาก ว่าแต่ เขาไม่ได้สั่งให้นายไปฝึกฝนกับเสาหลักคนต่อไปแล้วงั้นเหรอ อืม ก็บอกแล้วเมื่อเช้า ถ้าอย่างนั้นก็รีบๆไปซะสิ มัวทำอะไรอยู่ ถ้าไม่ได้จัดหนักทิ้งทวน เทพเจ้าแห่งงานรื่นเริงนั่นสักป้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ ใจข้าคงไม่สงบ อิโนสุเกะพูดพลางกำมือข้างถนัดเป็นกำปั้น อย่างน้อยก็ต้องขอชกสักหมัดให้สาแก่ใจก่อนไป คำพูดของอิโนสุเกะทำให้เซนอิสึคิดในใจว่า หมอนี่ยังคิดว่าอุซุยเป็นเทพแห่งงานรื่นเริงอีกงั้นเหรอ เซนอิสึทำท่าเอือมละอากับความกระตือรือร้นของอิโนสุเกะผู้ได้รับการอนุมัติให้ผ่านหลักสูตรฝึกอบรมแล้ว แต่กลับเลือกอยู่ต่อเพื่อขัดเกลาตัวเองให้แกร่งขึ้น นายนี่มันพิลึกคนชะมัด โคตรเพี้ยนเลยก็ว่าได้ แล้วแกล่ะ ทำอะไรอยู่ อู้ฝึกหรือ อู้ที่ไหน ฉันกำลังฝึกวิเศษด้วยการขุดหาออนเซ็นตามที่คุณอูซุยสั่งไว้ต่างหาก พูดจบ เซนิสึถอนหายใจดังเฮ่อ <sighs> ออนเซ็นเหรอ
Nope.
อิโนสุเกะทวนคำด้วยความสงสัย มิหนำซ้ำ วิธีการออกเสียงยังแปลกชอบกล ออนเซ็นไม่ใช่ออนเซ็น ออนเซ็นคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้แกบอกว่าขุด มันเหมือนหน่อไม้เหรอ อร่อยหรือเปล่า หา นายไม่รู้จักออนเซ็นเหรอ ออนเซ็นน่ะ ออนเซ็น ข้าไม่เคยกิน ทั้งที่รู้จักคำพูดสวยหรูอย่างจัดหนักทิ้งทวนเอ่ย ร้องเพลงตกยุคแบบที่ใช้ภาษาเก่าๆเอ่ย แต่กลับไม่รู้จักออนเซ็นเนี่ยนะ พิลึกสิ้นดี น่าฉงนเป็นที่สุด นายนี่มันตัวฉงนเดินได้ของแท้เลย ฉันละไม่เข้าใจเลยจริงๆเลิกบ่นได้แล้วเอามาให้ข้ากินเร็วๆเข้าสิเจ้าทึมอิสึ ก็พูดอยู่แล้วเนี่ยว่าไม่ใช่ของกิน และชื่อของฉันนะก็ไม่ใช่ทึมอิสึด้วยนะ ออนเซ็นอ่ะหมายถึงน้ำร้อนซึ่งผุดขึ้นมาจากใต้ดิน เป็นบ่ออาบน้ำใหญ่ยักษ์ที่มีน้ำอุ่นแช่แล้วสบายตัวแถมยังแช่รวมเอ่อแช่รวมแสนสุขสันต์น่ะ ฉันหมายถึงแช่รวมที่เหมือนฝันน่ะใช่ใช่ใช่แช่รวมที่เหมือนฝัน กระแช่เหรอ ทำไมกระแช่ถึงกลายเป็นบ่ออาบน้ำไปได้ สมองแกยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย นายมีสิทธิ์มาว่าคนอื่นเขาเหรอ ไม่ใช่กระแช่โว้ย เซนอิสึชะงักทันทีท่าทางเหมือนเพิ่งนึกอะไรบางอย่างออก สายตาเพ่งพินิจมองอิโนสุเกะ ซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าโดยไม่เอื้อนเอ่ยคำใดๆเจอแล้วบุคลากรเอ้ย หมูป่า ผู้มีพลังทัดเทียมทันจิโร่และมีประสาทสัมผัสเป็นเลิศ แม้ไม่ถึงขั้นสวรรค์มาโปรด แต่ไม่มีใครเหมาะสมสำหรับภารกิจนี้มากกว่าหมอนี่อีกแล้ว ติดอยู่ตรงที่ว่า ทันจิโร่ผู้แสนมีน้ำใจ ย่อมยินดีช่วยทันทีที่เซนอิสึเอ่ยปาก แต่กับอิโนสุเกะคงไม่ใช่ เจ้านี่น่ะไม่เคยฟังใครเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้น การขอร้องแบบปกติธรรมดาย่อมไม่สำลิดผล หลังจากเซนอิสึครุ่นคิดอย่างหนักอยู่พักใหญ่ เซนอิสึก็เอ่ยประโยคหนึ่งซึ่งเพิ่งคิดได้แบบสดๆร้อนๆออกมา นายอยากเก่งกว่านี้ขึ้นหรือเปล่า หา อิโนสุเกะเอียงศีรษะหมูป่าของตนเมื่อได้รับฟังคำประกาศจากเซนอิสึ อาบน้ำแล้วจะทำให้เก่งขึ้นได้ยังไงนี่แกสมองเพี้ยนแล้วจริงๆใช่ไหม เอ้านายไม่รู้หรออิโนสุเกะ ว่าออนเซ็นแต่ละสถานที่น่ะมีสรรพคุณแตกต่างกัน และออนเซ็นซึ่งหลับไหลอยู่ใต้ภูเขาลูกนี้น่ะก็มีแร่ธาตุที่ช่วยทำให้แข็งแกร่งขึ้นเมื่อลงแช่ แร่ธาตุที่ช่วยให้แข็งแกร่งขึ้นเมื่อลงแช่เหรอ อิโนสุเกะกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าความสนใจที่มีต่อออนเซ็นในตัวของเขานั้นกำลังพุ่งทะยาน อิโนสุเกะที่ยังไม่เชื่อ ถามย้ำเซนอิสึว่า ของแบบนั้นมันมีจริงด้วยเหรอ แต่เซนอิสึก็ตอบทันทีว่ามีสิ ถ้าแช่แล้วข้าจะเก่งกว่าเทพเจ้าแห่งงานรื่นเริงอะไรนั่นไหมโอ้ยบอกเลยนะว่าลุงพันนั้นอ่ะไม่อยู่ในสายตา รวมถึงเจ้าเสื้อคลุมครึ่งซีกนั่นด้วยหรือเปล่า เสื้อคลุมครึ่งซีกเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายหมายถึงใคร แต่แม้กระทั่งเสื้อคลุมครึ่งซีกคนนั้นอ่ะนายก็ยังโค่นได้สบาย เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันขุดหาเถอะเพื่อบ่อออนเซ็นแช่รวมเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ออนเซ็นในฝันของพวกเรา ดวงตาทั้งสองข้างของเซนอิสึเป็นประกายวาววับ ขณะชักชวนอิโนสุเกะด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ทว่าอิโนสุเกะยังคงนิ่งเฉย อากับกิริยาเช่นนั้นของอีกฝ่าย ทำเอาเซนอิสึเริ่มหวั่นใจ หรือว่าแผนการจะไม่ประสบความสำเร็จ แผนแตกแล้วงั้นเหรอ แต่แล้ว ขุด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 เข้าไป เสียงอิสึตามข้ามา เสียงตะโกนที่เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นของอิโนสุเกะ ดังกังวานก้องทั่วป่า ซึ่งยามอาทิตย์อัสดงใกล้มาเยือน โอเค ผมขอพัก อี พี นี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป บอกเลยนะว่า อี พี นี้เนี่ย เซนอิสึกับอูซุยคือบทสนทนาของทั้งสองคนเนี่ย คือเกรียนมากๆอ่ะ ถ้าใครเคยอ่านมังงะนะครับ จะรู้เลยนะว่าสองคนนี้เนี่ย เขาเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ผมเนี่ยอินกับบทสนทนาของสองตัวละครนี้มากอ่ะ และเซนอิสึเนี่ยเนาะ ก็ไปหลอกอิโนสุเกะได้ลงคอนะ สุดท้ายแล้วเซนอิสึจะตามหาออนเซ็นเจอหรือไม่ ติดตาม อี พี ต่อไปนะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ แล้วเจอกัน